สวัสดีครับ ผมมนัส จุราศรีผู้อำนวยการวิทยาลัยเทคนิคสิชล สถานศึกษารางวัลพระราชทาน จัดการเรียนการสอนภายใต้ปรัชญาการศึกษาที่ว่า ฝีมือเป็นเยี่ยม วิชาการเป็นเลิศ คุณธรรมสูงยิ่ง วิสัยทัศน์ มุ่งมั่น ผลิตและพัฒนากำลังคนให้มีคุณภาพตามมาตรฐานการอาชีวศึกษาบริหารจัดการสู่ความเป็นเลิศทางด้านวิชาชีพ ยินดีต้อนรับนักเรียนนักศึกษาใหม่สู่วิทยาลัยเทคนิคสิชลด้วยความยินดียิ่งครับ
เลือกในสาขาที่ใช่ เรียนในสาขาที่ชอบ ตอบโจทย์ จบแล้วมีงานทำ มีรายได้ที่ดี มีความมั่นคง ก้าวหน้าในทุกสาขาวิชาชีพ วิทยาลัยเทคนิคสิชล สถานศึกษารางวัลพระราชทาน เปิดทำการสอน 2 หลักสูตรวิชา หลักสูตรที่ 1 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพ ปวช หลักสูตรที่ 2 ระดับประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง ปวส ซึ่งเปิดทำการสอนทั้งหมด 9 สาขาวิชา เราไปดูกันเลยค่ะ
แผนกวิชาช่างยนต์ ประกอบด้วยการเรียนการสอนระดับ ปวช และ ปวส ซึ่งระดับ ปวช มีการเรียนรูปแบบการเรียน2รูปแบบก็คือรูปแบบภาคปกติและก็รูปแบบทวิภาคีส่วนระดับปวส จะมีรูปแบบการเรียนในส่วนของระบบทวิภาคีนะครับและก็ในส่วนของปวส มีสาขางาน2สาขางานก็คือ สาขางาน เทคนิคยานยนต์ ซึ่งจะรับนักเรียนปวช ช่างยนต์นะครับเข้ามาเรียน ในส่วนของสาขางานตัวถังและสีรถยนต์นะครับซึ่งมีรูปแบบการรับ นักเรียนเข้ามาเรียน2รูปแบบก็คือ ระดับปวช นะครับและก็ในส่วนของนักเรียนนักศึกษาที่จบมัธยมปลายหรือม.6 นะครับสามารถเข้ามาเรียน ระดับปวสของสาขางานสีและตัวถังรถยนต์ได้
ปลอดภัย รวดเร็ว ละเอียด แม่นยำ คือเราช่างกลโรงงาน แผนกวิชาช่างกลโรงงานทำการสอน 2 ระดับ 1. ระดับปวช สาขาวิชาช่างกลโรงงาน สาขางานเครื่องมือกล 2. ระดับปวส สาขาวิชาเทคนิคการผลิต สาขางาน เครื่องมือกล เมื่อนักเรียนนักศึกษาได้เข้ามาเรียนในแผนกวิชาช่างกลโรงงานแล้ว จะได้เรียนรู้เกี่ยวกับการออกแบบและผลิตชิ้นส่วนต่างๆ ด้วยเครื่องจักรกลพื้นฐาน และเครื่องจักรกลที่ทันสมัย เช่น เครื่องกลึง เครื่องกัด เครื่องจักร CNC ที่ควบคุมด้วยระบบคอมพิวเตอร์ การออกแบบและเขียนแบบด้วยโปรแกรมคอมพิวเตอร์ การวัดและตรวจสอบชิ้นงาน กระบวนการผลิตในรูปแบบต่างๆ ตลอดจนการซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล เส้นทางอาชีพ เมื่อนักเรียนนักศึกษาสำเร็จการศึกษาแล้ว สามารถประกอบอาชีพได้ทั้งหน่วยงานภาครัฐและเอกชน เช่น ช่างซ่อมบำรุงเครื่องจักรกล ช่างควบคุมและตรวจสอบคุณภาพ ช่างเขียนแบบชิ้นส่วนเครื่องจักรกล หรือนายช่างในหน่วยงานภาครัฐต่างๆ หรือประกอบกิจการส่วนตัวได้อีกด้วยครับ มาร่วมเป็นฟันเฟืองด้วยกันกับเราสิครับ อยากมีงานที่มั่นคง เลือกเรียนช่างกลโรงงาน
แผนกวิชาช่างเชื่อมโลหะวิทยาลัยเทคนิคสิชล เปิดทำการเรียนการสอนจำนวน 2 หลักสูตร หลักสูตรที่ 1 หลักสูตร ปวช ระบบปกติ รับผู้จบม.3 เข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะ หลักสูตรที่ 2 หลักสูตร ปวส ระบบทวิภาคี รับผู้จบการศึกษาสาขาวิชาช่างเชื่อมโลหะเข้าศึกษาต่อในสาขาวิชาเทคนิคโลหะช่างเชื่อมเป็นช่างที่ต่อประกอบโลหะให้ติดกันให้เกิดความมั่นคงแข็งแรงและได้มาตรฐานในการผลิตเครื่องมือเครื่องจักรอุปกรณ์เช่น การผลิตรถจักรยานรถจักรยานยนต์รถยนต์รถบรรทุกเรือเดินสมุทรหรือทำงานในโรงกลั่นน้ำมันโรงแยกแก๊ส ปิโตรเคมีอุตสาหกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทย แล้วเราเรียนอะไรบ้างในช่างเชื่อมโลหะ ปวชจะเรียนในเรื่องของกระบวนการเชื่อมอาร์คลวดและเชื่อมมุ้งฟลัก กระบวนการเชื่อมอาร์คทังสเตนแก๊สคลุมกระบวนการเชื่อมอาร์คโลหะแก๊สคลุมกระบวนการเชื่อมฟลักคอ งานเขียนแบบด้วยคอมพิวเตอร์งานระบบท่องานตรวจสอบและทดสอบวัสดุแบบไม่ทำลายและทำลายสภาพ ส่วนระดับปวสก็จะมีการเรียนการสอนในเรื่องของการวางแผนและการควบคุมการผลิตการบริหารงานในองค์กร งานเชื่อมประกอบโครงสร้างงานตรวจสอบโครงสร้างโลหะ ที่ใดที่มีการก่อสร้างที่นั่นก็จะมีช่างเชื่อมเสมอ มาเป็นส่วนหนึ่งของครอบครัวช่างเชื่อมณวิทยาลัยเทคนิคชนเถอะครับรายได้ดีรายได้สูงมีงานทำแน่นอน
แผนกวิชาช่างไฟฟ้ากำลังเปิดการเรียนการสอน2หลักสูตรหลักสูตรปวชเปิดรับนักเรียนในระดับมัธยมศึกษาปีที่3และหลักสูตรปวสเปิดรับผู้เรียนที่จบการศึกษาระดับชั้นปวช3ตรงสาขาเน้นการเรียนการสอนในวิชาการติดตั้งไฟฟ้าภายในและภายนอกอาคารเขียนแบบไฟฟ้าการควบคุมมอเตอร์ด้วยมือและระบบอัตโนมัติการติดตั้งและซ่อมเครื่องปรับอากาศและเครื่องทำความเย็นจบการศึกษาระดับปวชและปวสสามารถทำงานในสถานประกอบการทั้งภาครัฐและเอกชนหรือประกอบธุรกิจส่วนตัวเรียนช่างไฟฟ้ากำลังไม่ตกงานแน่นอน
แผนกวิชาอิเล็กทรอนิกส์เปิดการเรียนการสอน 2 หลักสูตร หลักสูตรปวช สาขางานอิเล็กทรอนิกส์ เปิดรับนักเรียนในระดับชั้นม.3 หลักสูตรปวส สาขางานอิเล็กทรอนิกส์อุตสาหกรรม รับนักเรียนระดับปวช ช่างอุตสาหกรรมและม.6 โดยสาขาวิชาอิเล็กทรอนิกส์เน้นการเรียนการสอนด้านวงจรอิเล็กทรอนิกส์ ระบบภาพ ระบบเสียง ระบบโทรคมนาคม หุ่นยนต์ และการตรวจซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ หลังจากจบการศึกษาแล้วสามารถศึกษาต่อได้ ด้านวิศวกรรมและด้านเทคโนโลยีการทำงาน สามารถเข้าทำงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ในด้านการตรวจซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ช่างควบคุมเครื่องเสียง ช่างควบคุมระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ หลังจากจบการศึกษาแล้ว สามารถศึกษาต่อได้ในคณะวิศวกรรมศาสตร์ และด้านเทคโนโลยี การทำงานสามารถเข้าทำงานได้ทั้งภาครัฐและเอกชน ในด้านการตรวจซ่อมอุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ ช่างควบคุมเครื่องเสียง ช่างควบคุมระบบอัตโนมัติและหุ่นยนต์ มาเรียนสาขางานอิเล็กทรอนิกส์กันเถอะครับ สาขางานแห่งเทคโนโลยี
แผนกวิชาช่างก่อสร้างเปิดสอนด้วยกัน 2 หลักสูตรค่ะ คือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพ หรือปวช ใช้เวลาเรียน 3 ปี โดยปีที่ 1 และปีที่ 2 เรียนในสถานศึกษา ปีที่ 3 เทอมที่ 1 นักเรียนจะออกฝึกงานในสถานประกอบการ อบต อบจ เทศบาล บริษัทรับเหมาก่อสร้าง และจะกลับมาเรียนในสถานศึกษาในปีที่ 3 เทอมที่ 2 ค่ะ อีกหลักสูตรคือหลักสูตรประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง หรือปวส ใช้เวลาในการเรียน 2 ปี โดยปีที่ 1 นักเรียนจะเรียนในสถานศึกษา และจะออกฝึกงานในปีที่ 2 ในสถานประกอบการ บริษัทรับเหมาก่อสร้างตามโครงการบ้านจัดสรรคอนโดมิเนียม ซึ่งนักเรียนจะออกฝึกงานในตำแหน่งโฟร์แมน ส่วนรายวิชาที่เรียนในสาขานะคะ ประกอบไปด้วยงานปูน งานไม้ เขียนแบบมือ เขียนแบบประยุกต์ด้วยคอมพิวเตอร์ งานสำรวจ งานประมาณราคาก่อสร้าง เป็นต้นค่ะ สำหรับเส้นทางการศึกษาต่อ นักเรียนสามารถศึกษาต่อในคณะวิศวกรรมศาสตร์ คณะครุศาสตร์อุตสาหกรรม คณะสถาปัตยกรรม หลายๆ คนอาจมองว่าช่างก่อสร้างอาจทำงานเป็นกรรมกรแน่ๆเลย จริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ สามารถประกอบอาชีพได้หลากหลาย ไม่ว่าจะเป็นอาชีพวิศวกร อาชีพครู โฟร์แมน รับเหมาก่อสร้าง และยังสามารถรับราชการ อย่างเช่น ทำงานในอบต.ตำแหน่งนายช่างสำรวจ นายช่างเขียนแบบ sales engineer ทำงานในบริษัทเอกชน เรียนก่อสร้างไม่ใช่กรรมกร เข้ามาเรียนก่อน เดี๋ยวจะรู้ว่าได้เป็นนายนะคะ
สาขาวิชาการบัญชี มีการจัดการเรียนการสอน 2 ระดับ 1. ระดับ ปวช 2. ระดับ ปวส รูปแบบการจัดการเรียนการสอน มีการจัดการเรียนรู้ที่ทันสมัย โดยมุ่งผลิตและพัฒนา เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษา ได้มีความรู้ ความเชี่ยวชาญในการปฏิบัติงาน มีทักษะการใช้คอมพิวเตอร์ในงานบัญชี โปรแกรมสำเร็จรูปเพื่องานบัญชี เพื่อให้ผู้สำเร็จการศึกษานั้น ตรงตามความต้องการของสถานประกอบการ เมื่อสำเร็จการศึกษา สามารถประกอบอาชีพได้ทั้งทางภาครัฐ และเอกชน เช่น ผู้ตรวจสอบบัญชีภาษีอากร TA ผู้ตรวจสอบบัญชีรับอนุญาต CPA ผู้ตรวจสอบภายใน หรือประกอบอาชีพอิสระทำธุรกิจส่วนตัวค่ะ อาชีพนักบัญชียังเป็นอีกหนึ่งอาชีพที่ยังขาดแคลน และเป็นที่ต้องการของสถานประกอบการ เลือกเรียนบัญชี มีอนาคตที่ดี การันตีได้เลยค่ะ
เรียนรู้ลองทำนำไปใช้ คือหัวใจสำคัญของแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ แผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรานะครับทำการเรียนการสอนอยู่ด้วยกัน 2 หลักสูตรด้วยกัน 1. นะครับหลักสูตร ปวช สาขาวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจ 2. หลักสูตร ปวส สาขาวิชาเทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล คราวนี้เรามาดูกันนะครับว่าแผนกวิชาคอมพิวเตอร์ธุรกิจของเรานั้นทำการเรียนการสอนในรายวิชาอะไรบ้าง 1. วิชาระบบเครือข่าย 2. โปรแกรมสำเร็จรูปในงานอาชีพ 3. โปรแกรมฐานข้อมูล 4. Motion Graphic เป็นต้น ซึ่งปัจจุบันจะเห็นได้ว่าเทคโนโลยีนั้นเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมาก ทั้งในเรื่องของการทำงาน การเรียน และการดำเนินชีวิตประจำวัน เมื่อเรียนทางด้านเทคโนโลยีมาแล้วสามารถประกอบอาชีพอะไรได้บ้าง อย่างเช่น รับราชการ ประกอบธุรกิจส่วนตัวด้านคอมพิวเตอร์ ติดตั้งและบำรุงรักษาคอมพิวเตอร์ นักพัฒนาเว็บไซต์ IT Support ซึ่งล้วนแล้วแต่เป็นอาชีพที่สำคัญในยุคเทคโนโลยีเป็นอย่างมาก แล้วเรามาเป็นครอบครัวเดียวกันของคอมพิวเตอร์ธุรกิจด้วยกันนะครับ
สวัสดีค่ะ อุสาศรีรัชชะ แผนกวิชาการโรงแรม เปิดสอน 2 หลักสูตร หลักสูตรที่ 1 ปวช ใช้เวลาในการเรียน 3 ปี รับสมัครนักเรียนที่จบม .3 หลักสูตรที่ 2 ปวส ใช้เวลาในการเรียน 2 ปี เป็นระบบทวิภาคี รับสมัครนักเรียนจบ ปวช ตรงสาขา และนักเรียนที่จบม .6 เรียนการโรงแรม เรียนอะไรบ้าง การบริการอาหารเครื่องดื่ม การผสมเครื่องดื่ม งานแม่บ้านโรงแรม การประกอบอาหารโรงแรม เบเกอรี่ มัคคุเทศก์และความรู้ต่างๆที่เกี่ยวกับงานโรงแรม เรียนจบสามารถศึกษาต่อระดับปริญญาตรี ทำงานโรงแรม บริษัททัวร์ ภัตตาคาร ร้านอาหาร สายการบิน ประกอบธุรกิจตนเอง และสามารถสอบเข้ารับราชการได้ด้วยค่ะ เรียนการโรงแรม เรียนจบ มีงานทำแน่นอนค่ะ